สวัสดีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับวิธีการทำ Web Task นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่สมัครนะครับแล้วต้องการทำ Web Task นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง เป็นการจ่ายที่เยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับโอเคครับสำหรับ Web Task นะครับหรือว่าเนื้องานต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเมนู mMm Extra นะครับเพื่อนๆก็ ลองคลิกเข้าไปนะฮะหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็คลิกที่ mMm Extra นะครับ อ่านะครับด้านในนี้ก็ เขาก็จะอธิบายไว้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์ Mavro เนี่ยนะฮะ ทั้งหมดที่เรามีตอนนี้เนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพื่อนๆก็ดูตัวเลขชุดแรกนะฮะที่ผมไฮไลท์นะครับ ตอนนี้ผมทำ Web Task มาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันแล้ว นะครับก็ได้มาที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะครับแต่ถ้าหากเราไม่ทำล่ะนะฮะถ้าหากเราไม่ทำเราก็จะได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์ standard นะครับสำหรับคนที่สมัครแบบ ทำ Web Task นะฮะ นะครับ การทำออนไลน์ก็ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะฮะเขาจะให้เราเนี่ยวันละ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน นะฮะก็คือพอเราทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ คลิก เข้าไปดูนะครับจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นได้นะแต่มันอาจจะยังไม่เพิ่มขึ้น แบบเรียลไทม์ นะครับคุณทำวันนี้ นะครับพอคุณทำไปสักพักหนึ่งนะครับตอนที่เซิร์ฟเวอร์มัน เขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์มันประมวลผลให้แล้วเนี่ยมันก็จะมี เอส เอ็ม เอส นะครับแจ้งไปนะครับว่า ให้เข้ามาดูที่ออฟฟิศของคุณนะครับมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ปกติเนี่ย ผมไม่ผมเข้ามาดูวันละครั้ง นะครับเหมือนทำวันนี้ นะครับพรุ่งนี้ผมเข้ามาดูผมก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราจะไปดูที่เมนู Mavro นะครับตรงนี้ฮะ ด้านบนสุดเนี่ยครับ นะครับเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ทำมาจาก Web Task นะครับถ้าเพื่อนๆลองคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น งานที่เราทำไปแต่ละวันเนี่ยนะครับ นะฮะเราก็จะแลกมานะครับแลกเป็นจำนวนเงินมานะครับ นะฮะวันละ ที่ผมได้วันละ สามสิบสามจุดสามสาม เนี่ยเป็นเพราะว่า ผมเปิด พี เอช ไปที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ พอคำนวณออกมา สองจุดหกเจ็ด เนี่ยมันก็จะเป็น สามสิบสามจุดสามสาม นั่นเอง นะครับ สามสิบสามจุดสามสาม <coughs> คูณ สามสิบ วันก็เท่ากับประมาณ หนึ่งพัน นะครับนั่นก็คือรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็คือ ตรงนี้ฮะ ตัวนี้ก็คือ พี เอช ที่เราเปิดไปนะฮะ นะครับ หนึ่งพัน นะครับ คอมมาตรงนี้อ่าไม่ใช่หนึ่งล้านนะฮะ นะครับ ดูดูตัวเลขที่มันอยู่หน้าคอมมานะฮะ โอเคครับ โอเค เรากลับไปที่ เนื้อเรื่องของเรานะฮะคือการทำ web task นะครับ การทำ web task เนี่ย ส่วนมากก็จะ เกี่ยวกับการแชร์ นะครับ คือพูดง่ายๆคือช่วยเขาทำการตลาดนั่นเอง นะครับ ช่วยเขาโปรโมท ตัว mMm Global ของเรา นะฮะ เนื้องานเนี่ยนะครับ จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีตัวเลขเป็นจำนวนชั่วโมงตรงนี้ นะครับ ซึ่งเนื้องานเนี่ยเขาก็จะจ่ายมา ทุกๆวัน นะครับ โดยกำหนดระยะเวลาของเรานะฮะ นะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาทำตอนไหนก็ได้นะฮะ แต่ต้องดูเวลาเอาว่า เราจะต้องทำก่อนที่เวลามันจะหมด นะครับ ถ้าเวลามันหมดไปเนี่ย แสดงว่าวันนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับ เปอร์เซ็นต์ละ นะฮะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ฉะนั้น ตัว web task เนี่ยจะต้องทำทุกวันนะครับ ถ้าเราอยากได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ นะครับ เลื่อนลงมานะครับ นั่นก็คือ task list นะครับ ก็คือเนื้องานนั่นเอง นะครับ ก็เขาก็จะอธิบายไว้นะครับว่า เนื้องานมีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่ง ตัวเนื้องานเนี่ยฮะ ตัว task เนี่ยมันมันมีหลายงาน แต่เราไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งหมด นะครับ เราเลือก นะครับทำ หนึ่งงานก็เพียงพอแล้ว นะครับ ก็ได้รับ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นโซเชียลนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูฮะ จะเป็นพวกแชร์ลิงก์ แชร์วิดีโอ คอมเมนต์วิดีโอ อะไรพวกเนี้ย นะฮะ เนี่ยฮะ ทั้งนั้นเลย นะครับ ก็ใครเล่นตัวไหนอยู่นะฮะ ใครเล่นเขาเรียกว่าโซเชียลตัวไหนอยู่ก็ ถ้าเจอตัวที่ของตัวเองถนัดเนี่ยก็ใช้ตัวนั้นก็ได้ นะฮะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น YouTube นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ดูวิดีโอ นะครับ เสร็จแล้วก็กด ไลค์หรือว่า dislike นะครับ เสร็จแล้วก็คอมเมนต์ เสร็จแล้วก็ใส่ refer link นะครับ เสร็จแล้วก็ติด hashtag นะฮะ โอเค เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ผมจะทำ task ตัวนี้แล้วกัน นะครับ หกหกสาม นะครับ ก็เพื่อนๆก็คลิก start คือของ mMm Global เนี่ยครับ คือค่อนข้างละเอียด นะฮะ ค่อนข้างละเอียดมากเลยนะฮะ อ่า เขาจะสอนไว้ดีมากนะฮะ ก็เนี่ยฮะ <coughs> เขาบอกว่า เขาจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เรานะนะ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำ task ตัวนี้ แต่ task ทุกตัวแหละ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมด อ่ะวิธีทำนะครับ step แรก ก็ให้เราไปดูวิดีโอที่ลิงก์นี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกดูวิดีโอ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กดไลค์หรือกด dislike นะครับอ่า dislike นะครับก็คือกดชอบหรือกดไม่ชอบ นะครับ เสร็จแล้วก็เขียนคอมเมนต์ลงไปใส่ refer link นะครับ เลือกเป็น public แล้วก็ post comment ของตัวเอง นะฮะง่ายๆก็คือคอมเมนต์วิดีโอนั่นเองนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ copy link ของเรามานะครับแล้วก็มาส่งลิงก์ตรงนี้ฮะ นะครับมาส่งเนื้องานนั่นแหละเอาลิงก์มาวางตรงนี้แล้วก็กด send เพื่อรอ approve นั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ ไปเปิดลิงก์ตรงนี้นะฮะ <coughs> ตัววิดีโอเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ ที่เห็นไม่ชัดเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนที่ผมทำวิดีโอเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ทำจากเครื่องคอมของผมนะฮะผมรีโมทไปทำอีกเครื่องหนึ่ง นะครับไอ้เครื่องนู้นเนี่ยไอ้ตัวหน้าจอเนี่ยมันประสิทธิภาพต่ำกว่าเครื่องที่ผมใช้อัดวิดีโอตอนนี้ นะฮะแต่ไม่ต้องสนใจ นะครับเพราะว่า เราก็ไม่ดูจนจบอยู่แล้วนะครับวิดีโอนะครับก็เพื่อนๆท่านใดยังไม่มี Account YouTube นะครับก็สมัครให้เรียบร้อย นะครับอันนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะใน YouTube นะครับถ้าเราไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราจะกด กดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเราจะต้องเป็นสมาชิกกับ YouTube ด้วยนะครับผมคงไม่อธิบายนะว่า YouTube สมัครยังไงนะฮะ อ่าผมก็กด อ่ากดไลค์ไปแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะคอมเมนต์ตรงนี้ นะครับอ่า คอมเมนต์ก็ ง่ายๆนะฮะเราก็เลื่อนดูด้านล่างนี่แหละครับ แล้วเราก็ copy มาแล้วก็เอามาดัดแปลง อ่ะแค่นั้นเอง นะฮะ แล้วที่มันไม่ต้องยาวมากนะ นะครับ อ่ะ เอามาจากคนนี้สักบรรทัดหนึ่งนะฮะสำหรับ สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะก็ทำแบบนี้ฮะ แต่สำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษคุณจะคอมเมนต์ อะไรคุณก็คอมเมนต์ไปได้เลย นะฮะ อ่ะ อ่ะอะไรประมาณนี้นะฮะก็ชวนเขา เข้ามาจอยกับเรานะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ ใส่ลิงก์ refer ของเพื่อนๆไปนะฮะ ลิงก์ refer เนี่ยนะฮะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เมนู referral นะครับแล้วก็ให้มันโชว์ลิงก์ refer มาถ้าเกิดใครจำไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเราคอมเมนต์บ่อยๆเราก็จะจำลิงก์ refer ของตัวเองได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะเกิด มีใครมาคลิกนะครับ แล้วก็สมัคร ต่อจาก ตัว refer ของเรานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ค่าแนะนำนั่นเอง นะฮะ นะครับ เราใส่ลิงก์ refer เสร็จแล้ว นะครับ จากแล้วเราก็ โพสต์ข้อความ นะครับ ติดแฮชแท็กด้วยนะครับ แฮชแท็กเขาให้มาตรงนี้ฮะนะเพื่อนๆเห็นคำว่า แฮชแท็กนะครับเราก็เอาตั้งแต่ ตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ติดแฮชแท็กเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ approve ให้เรานะครับ อ่าเราจะต้องทำให้ครบ นะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กเข้าไป แฮชแท็กนี้จะติดตรงไหนก็ได้นะจะติด ก่อน refer link หรือว่าติดหลัง refer link นะครับได้หมดนะฮะแต่คือจะต้องติดนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์ นะครับ เสร็จแล้วลิงก์ ที่เราจะเอาเอาส่งเขาเนี่ยนะเอามาจากตรงไหนนะครับเพื่อนๆคลิกตรงนี้ฮะ ด้านหลังชื่อของเพื่อนๆเนี่ยฮะมันจะแสดงเวลาใช่ไหมครับว่าเราโพสต์ไปแล้วเนี่ย อ่าหนึ่ง หนึ่งวิ นะครับหรือหนึ่งนาทีหรือห้านาทีนะฮะให้ให้คลิกตรงนี้ครับ อ่าพอคลิกเสร็จแล้ว แล้วก็ copy link ตรง ยู อาร์ แอล เนี่ยครับ อ่า เอาไปส่ง นะครับ ตรงนี้ นะฮะ เสร็จแล้วก็ send for approve นะฮะพอเราเซ็นเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเข้าคิว นะฮะก็จะมี มีเจ้าหน้าที่นะฮะคอย moderate อยู่นะฮะคอยมอนิเตอร์อยู่ว่าถูกทำถูกหรือเปล่า นะครับเนี่ยฮะเพื่อนเห็นนะ begin นะครับ moderator นะครับคือเขา อ่าก็กำลังทำการตรวจสอบอยู่นะครับแล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ก่อนหน้าก่อนหน้าเราเนี่ยมีคิวที่จะต้อง moderate อยู่กี่คน นะฮะก็ รอสักพักหนึ่ง นะครับก็จะ refresh ดูได้ อ่านะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ confirm นะครับนั่นแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับ เปอร์เซ็นต์นะครับ Mavro เนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการทำงานตรงนี้เนี่ย นะครับก็เสร็จเรียบร้อย นะครับก็ทำอีกทีก็พรุ่งนี้นะครับก็จะเห็นว่า มันมันก็เป็นเนื้องานง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรยากนะฮะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันยังไม่เพิ่มขึ้นเรียลไทม์นะฮะมันต้องรอเซิร์ฟเวอร์คำนวณ นะครับตอนนี้ถึงถึงเราได้ไป สองจุดหกเจ็ด แล้วแต่เรามาดูเอ๊ะทำไมมันไม่บวกเพิ่มขึ้นยังไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันจะบวกเพิ่มขึ้นให้นะตอนที่เซิร์ฟเวอร์มันคำนวณให้เราอีกทีหนึ่ง นะครับเพียงแต่ตอนนี้เนี่ย web task ของเราเนี่ยได้ สองจุดหก อ่าประมาณ สองจุดหกเจ็ด เนี่ยเราได้แล้ว นะครับเปอร์เซ็นต์เราก็จะเพิ่มขึ้นไปทุกวันทุกวันแบบนี้ นะครับส่วน ตัว web task อื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Pinterest นะครับ Facebook นะครับหรือว่า LinkedIn อะไรพวกนี้นะฮะถ้าเกิด ผมได้ทำนะครับผมก็จะอัดวิดีโอมาแชร์ให้ดูแล้วกัน นะครับสำหรับตรงนี้เป็นการทำ web task ก็คือการคอมเมนต์ใน YouTube นั่นเอง ง่ายๆนะง่ายที่สุดแล้วแหละ นะครับก็โอเคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแล้วเราเจอกันวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ